เปิดใจครับฉะนั้นของรูเบนอโมริมย้ำว่าไม่ส่งค็อบบี้ไมนูลงเล่นเพราะคนอื่นดีกว่านะครับโอ้โห ตอบแบบหักใจมากๆนะครับไมนูน่าจะย้ายเลยนะตอบแบบนี้ ย้ายออกในตลาดหน้าหนาวนี้มีสิทธิ์เป็นไปได้มากที่สุดเพื่อโอกาสลงเล่นของน้องเขาเองนะครับสำหรับค็อบบี้ไมนู ล่าสุดนะครับทางด้านของรูเบนอโมริมพี่เจ๋งครับกุนซือแมนยูครับออกมาตอบโต้แล้วก็ปกป้องการตัดสินใจของเขาอย่างหนักแน่นหลังถูกตั้งคำถามซ้ำๆเรื่องการไม่ส่งค็อบบี้ไมนูลงสนามในงานแถลงข่าวก่อนเกมที่แมนยูจะเจอกับวูฟนะครับ มิดฟิลด์ดาวเด่นวัย ยี่สิบ ปีอย่างไมนูนะครับยังไม่ได้ออกสตาร์ทในพรีเมียร์ลีกแม้แต่นัดเดียวในฤดูกาลนี้และยังเป็นเพียงตัวสำรองที่ไม่ได้ถูกใช้งานในเกมเสมอเวสต์แฮม หนึ่งหนึ่ง เมื่อคืนวันพฤหัสบดี เมื่อถูกถามว่าเขามองเห็นความเสี่ยงที่ไมนูอาจจะรู้สึกเสียกำลังใจหรือเปล่าหลังจากอีกเกมที่ต้องมานั่งอยู่ข้างสนามอาโมริมก็บอกว่า ผมเห็นนะผมแค่อยากชนะผมพยายามเลือกผู้เล่นผมไม่ได้ดูถูกว่าเขาเป็นใคร ผมไม่สนเรื่องนั้นผมแค่พยายามใส่ผู้เล่นที่ดีที่สุดลงสนามไป มาริโอกาเต้ที่ลงเล่นไปสองเกมหนึ่งในนั้นคาเซมิโร่ไม่ได้ลงบรูโน่ ฟร์นันเดสก็ฟิตอยู่ตลอดเขาคือคนที่เล่นในตำแหน่งของตัวเองดังนั้นมันอาจจะเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็ได้ เมื่อถูกถามว่าการที่ผู้เล่นบางรายต้องไปแข่งขันแอฟริกันคัพออฟเนชั่นเนี่ยจะทำให้ค็อบบี้ไมนูมีโอกาสลงสนามหรือเปล่า อาโมริมก็บอกว่า ผมไม่รู้ผมไม่รู้เลยมันเป็นคำถามเดิมผมไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นมันขึ้นอยู่กับสิ่งที่ผมเห็นในการซ้อมถ้ามันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับทีมผมก็จะส่งเขาลงนั่นคือวิธีที่ผมตอบได้เท่านั้น เมื่อผู้สื่อข่าวถามย้ำว่าเขาเข้าใจคำถามเรื่องไมนูหรือไม่อาโมริมก็บอกว่า แน่นอนว่าผมเข้าใจและงานของผมคือต้องการคำตอบแต่ ผมก็ต้องตอบอย่างเดิมทุกครั้งและผู้คุณก็ถามเรื่องแบบเดิมทุกครั้งผมก็ไม่เข้าใจผมเข้าใจว่าคุณพูดอะไรคุณรักค็อบบี้ไมนูเขาเป็นตัวจริงให้ทีมชาติอังกฤษแต่นั่นไม่ได้หมายความว่าผมต้องส่งเขาลงเล่นในตอนที่ผมรู้สึกว่าไม่สมควรส่งนั่นคือการตัดสินใจของผมนะครับ อันนี้ก็คือการย้ำของอโมริมนะฮะ สื่อโหมว่ามอสเกราครับพักอย่างน้อยหกสัปดาห์กองหลังของอาร์เซนอลนะครับก็ถือว่าเป็นข่าวที่ สร้างความสะเทือนให้กับอาร์เซนอลอีกแล้วสำหรับคริสเตียนมอสเกราแข้งตัวใหม่ที่เพิ่งย้ายมานะครับ ล่าสุดครับมีรายงานข่าวล่าสุดนะครับบอกว่าคริสเตียนมอสเกรานะครับ กองหลังตัวใหม่ของอาร์เซนอลเนี่ย อาจจะต้องพักอย่างน้อยหกสัปดาห์ตามการเปิดเผยของ บี บี ซี รายงานบอกว่ามีความกังวลเบื้องต้นว่าเขาอาจจะต้องพักนานถึงแปดสัปดาห์ หลังได้รับบาดเจ็บที่ข้อเท้าในเกมเหย้าที่ชนะเบรนท์ฟอร์ด สองศูนย์ เมื่อวันพุธ อาการบาดเจ็บของกองหลังชาวสเปนอย่างมอสเกราเนี่ยเพิ่ง มีเพิ่มปัญหานะครับให้กับรายชื่อผู้เล่นแนวรับที่เจ็บอยู่แล้วของอาร์เซนอลโดยเซนเตอร์ฮาล์ฟตัวจริงอย่างกราเบรียล มากันเยสแล้วก็วิลเลียมกิลิบาก็พักรักษาตัวอยู่เหมือนกัน ฉะนั้นของมิเกล อาร์เตต้าผู้จัดการทีมอาร์เซนอลกล่าวยืนยันในการแถลงข่าวเมื่อวันศุกร์บอกว่า มอสเกราอาการบาดเจ็บที่ข้อเท้าดูซับซ้อนขึ้นเราจะมีการตรวจวันนี้เพื่อดูว่าตอนนี้เราอยู่จุดไหน ตอนนี้มีความกังวลว่าแข้งวัย ยี่สิบเอ็ด ปีอย่างมอสเกราอาจจะต้องพักยาวจนถึงปลายเดือนมกราคมเลยนะครับ โอ้โหโหมหนักนะฮะโอ้โหก็ถือว่า กำลังเป็น เขาเรียกอะไรกำลังเป็นสิ่งที่อาร์เซนอลต้องการให้นักเตะเนี่ยพยายามไม่ให้เจ็บมากเพราะว่า ลุ้นแชมป์ยาวๆเพราะคุณอยู่หัวตารางนะคุณเป็นจ่าฝูงนะครับ มาเสียแบบนี้มันก็จะทำให้สถานการณ์เนี่ย ต้องรอติดตามนะครับว่าจะพักนานมากน้อยขนาดไหนก็เอาใจช่วยแล้วกันนะครับ